ทุกคนคะอันนี้ขายเบเอพิกกิ้งดักพิกกิ้งดักน่าอร่อยนะนี่พิกก mm ิ hmm. mm ้งดักเก้าสิบแปดหยวนนะทุกคนเก้าสิบแปดหยวน ฮัลโหลจะฮุนฮุนนะเอ่อ no เอ่อ240 r รัมอ๋อ200เดี h วไอติ e n ะฮุนนะโอเค4 t 80 89อ่อ 90x ยั h ยันยันตังค์คิดตัง o o k ล o กลูกก็ลา k อ y I ไม่ e back. Thank you. ไปห้อ e ทอเ first ข y บคุ thank you this way <Yeah. S 1> okay hotel my husband thanks คิดงิ่ะ hello พบเจอ oh noodles เ huh? อ่อ68ยนโอ้ยแพงนนี้58 58นน و ดส์ตั้งกี่ตั้งกี u เมนูะราคาค่อนข้างแพงโอเคทุกคนคะก็อันนี้ร้านของฝาก <c oughs> ตอนนี้เกือบจะหกโมงเช้านะคะก็เงียบนะคะรู้สึกจะมีสายอะไรสายอะไรสายเดียวที่เราลังช้อปปิ้งอยู่ตอนนี้ทานซิสเนาะ ร้านสุวีเนี่ยเดี๋ยวเราไปเออโอเวอร์แดดอีเซลทอเร็ตโอเวอร์ e ดดใช่วันแดดสุโอเคเดี๋ยวอะไร่ะวันแดดนี่ส่วน close you know บรรยากาศค่อนข้างเงียบค่ะตอนนี้โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเป็นระยะระะบรรยากาศการเดินทาง